ณ ดินแดนลุ่มน้ำโบราณ มีตำนานหนึ่งถูกเล่าขานมานานหลายร้อยปี ตำนานของพญานาคราชผู้พิทักษ์แห่งสายน้ำทั้งสาม ครั้งหนึ่ง โลกยังอ่อนเยาว์ ป่าไม้และสายน้ำยังบริสุทธิ์ ได้ปรากฏผู้ยิ่งใหญ่ผู้หนึ่งขึ้นมาใต้บาดาล เขาคือพญานาคราชสุวรรณาคา นาคเจ็ดเศียรผู้มีพลังแห่งปัญญาและเมตตา เมื่อท่านถือกำเนิด สายน้ำทั้งสี่ทิศส่องแสง พื้นดินอุดมสมบูรณ์ และทวยเทพต่างกล่าวว่า ผู้พิทักษ์แห่งสายน้ำได้ถือกำเนิดแล้ว พญานาคราชเฝ้าดูแลสายน้ำบนโลก เมื่อฝนแล้งท่านเรียกฝน เมื่อป่าถูกทำลายท่านเตือนด้วยแรงแห่งสายน้ำ และเมื่อมนุษย์ประสบภัยพิบัติ ท่านปกป้องผู้คนที่ยังคงศรัทธา แต่แล้วความโลภของมนุษย์ได้เริ่มขึ้น ต้นไม้ถูกโค่น ของเสียถูกปล่อยลงแม่น้ำ สายน้ำใสกลายเป็นสีดำ ปลาที่เคยว่ายลอยขึ้นตาย เสียงทุกข์ของผู้คนสะท้อนลงสู่เมืองบาดาล พญานาคราชจึงลอยขึ้นจากน้ำอย่างสง่างาม เจ็ดเสียงคำรามสะท้อนดั่งเสียงฟ้าผ่า ไม่ใช่ด้วยโกรธเกรี้ยว แต่ด้วยความเสียใจ เพียงชั่วครู่เดียว ท่านหยุดการไหลของสายน้ำ เพื่อให้มนุษย์ได้รู้ว่า หากไม่มีน้ำก็ไม่มีชีวิต นี่คือคำเตือนจากบาดาล โปรดติดตามตอนต่อไป คืนถัดมาหลังจากพญานาคราชปรากตัว สายน้ำที่เคยเงียบสงบเริ่มมีบางอย่างผิดปกติ เสียงน้ำไหลที่เคยอ่อนโยน กลับกลายเป็นเสียงก้องลึก คล้ายเสียงคำรามเบาๆจากใต้บาดาล ผู้เฒ่าในหมู่บ้านมองสายน้ำด้วยสายตาไม่แน่ใจ เขากระซิบว่าคำเตือนของพญานาคยังไม่จบเพียงเท่านี้ คืนนั้นหมู่บ้านถูกปกคลุมด้วยหมอกสีเทา หมอกหนาจนมองไม่เห็นปลายทางเดิน ลมพัดแต่ไม่เย็น มันเป็นลม ที่เหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้น แล้วจู่ๆสายน้ำก็สั่นไหว คลื่นเล็กๆกระเพื่อม ทั้งที่ไม่มีลมพัด เงาดำขนาดใหญ่โผล่ขึ้นจากใต้น้ำอย่างช้าๆ มันไม่ใช่พญานาคราช แต่คือสิ่งที่ผู้คนหวาดกลัวยิ่งกว่า เงาของนาคาระดับล่าง ผู้ที่ถูกจองจำเพราะความดุร้าย และถูกปล่อยขึ้นมา เมื่อสายน้ำถูกรบกวน ตาของมัน แดงฉานเหมือนไฟลุก เกล็ดบนตัวมัน สั่นกระทบกันดังแกรกแกรกเสียงนั้นทำให้ทุกคนในหมู่บ้านขนลุกซู่ มันคือตัวแทนแห่งความโกรธของสายน้ำ ผู้เฒ่ากล่าวว่า ถ้าเงานาคตนนี้ขึ้นมาเมื่อใด แสดงว่าความสมดุลกำลังจะพังทลาย ชาวบ้านต่างหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะเงานาคตนนั้นไม่ได้จ้องมองสายน้ำ แต่จ้องขึ้นมาที่ผืนดิน ราวกับกำลังมองหาใครบางคน และแล้ว เสียงของพญานาคราชดังขึ้นจากเบื้องลึก เสียงต่ำหนักและเย็นเยือก มนุษย์ เจ้าทำให้วิญญาณแห่งสายน้ำตื่นขึ้นแล้ว สิ่งที่กำลังขึ้นมานี้ ไม่ใช่คำเตือน แต่มันคือผลลัพธ์ของการกระทำของพวกเจ้า เงานาคโผล่ขึ้นมาครึ่งตัว น้ำไหลรินจากเกล็ดสีดำสนิทของมัน พื้นดินใต้ฝั่งแม่น้ำสั่นไหวเบาๆ ผู้เฒ่ารู้ทันทีว่า นี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของหายนะ หากมนุษย์ไม่แก้ไขสิ่งที่ทำลงไป เงานาคตนนี้ จะไม่หยุดแค่การจ้องมองจากสายน้ำอีกต่อไป โปรดติดตามตอนต่อไป